กดไลค์หน่อยนะนะกดไลค์รัวๆนะ ส่งสติ๊กเกอร์มามามาเป็นเพื่อนกัน
ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ เอฟ ซี ที่รักครับ เห็นอยู่ด้านหลังแอดวีก็เป็น บ้านหลังใหม่นะฮะโครงการใหม่ที่จะมาทำงานกันนะฮะ เราจะขึ้นฝ้าชายคาก่อนนะครับ ครับที่เห็นนี่ก็เป็นบ้านสองชั้นฮะโครงการใหม่ที่แอดวีจะมาทำงานนะครับ อันดับแรกก็จะขึ้นฝ้าชายคาก่อนนะครับ สำหรับเป็นบ้านก็เป็นบ้านสองชั้นนะฮะมีสามห้องนอนชั้นบนนะครับ มีห้องน้ำในตัวทั้งสามห้องเลยนะฮะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีโถงรับแขกมีห้องครัวนะฮะ มีตัวที่จอดรถนะครับ ก็กว้างดีทีเดียวฮะน่าจะได้สักสองคันนะที่จอดรถนะครับ อันนี้ของเป็นผู้รับเหมาอื่นนะครับ ส่วนมากผู้รับเหมานู่นนะฮะที่เห็นตรงหน้านู่นนะฮะหลังริมกำแพงฮะก็เป็นอีกหลังหนึ่งเหมือนกันนะครับกำลังขึ้นโครงสร้าง สำหรับผู้รับเหมาที่แอดวีทำงานอยู่นะครับ มีหลายเจ้าฮะที่นี่มีอยู่ประมาณห้าเจ้า ที่เข้ามานะครับ กำลังขึ้นโครงสร้างกันนะฮะ ก็สร้างด้วยอิฐมวลมวลเบาเนาะ โอ้อันนี้หลังใหญ่ครับนี่หลังใหญ่ น่าจะเป็นไทป์ M นะฮะ M จะใหญ่หน่อย S ก็มาจาก small เนาะ อ๋อต้องต้อง L สิฮะ L เนาะไม่มี L L M S นะฮะ นี่น่าจะเป็นรหัสรหัส L หลังใหญ่ ครับเดี๋ยวเดินไป หลังที่ แอดวีจะทำงานอีกสองหลังนะครับ ก็พื้นที่ยังพอได้อีกหลายหลังเนาะนะครับ ตอกเข็มกันไว้แล้วนะฮะ นู่นตรงแนวป่านู่นด้านหลังนู่นอีกทีนะฮะเห็นไกลๆนะแนวป่าสุดกำแพงฮะจะมีกำแพงแนวป่านู่นนะฮะ มีเสาไฟเลยเสาไฟไปอีกสัก สองสามช่วงเสาไฟนู่นนะฮะ ก็มีพื้นที่ที่จะสร้างได้อีกนะ ก็ผู้รับเหมาแต่ละรายก็กำลังเร่งขึ้นงานกันนะฮะ อ่าหลังที่ผมได้ก็จะอยู่อีกสองหลังนู่นฮะสุดท้ายนู่น ริมกำแพงและรับจากริมกำแพงมาหลังหนึ่งหลังสอง ก็กำลังเร่งงานฉาบภายในกันอยู่นะฮะ แต่หลังนี้เป็นของอีกเจ้าหนึ่งนะฮะโครงสร้าง หลังใหญ่เลยเหมือนกันเนาะหลัง L ครับใช้งานใช้งานน่าจะเป็นเหมือนหลังเมื่อกี้เนาะนะฮะ แล้วก็อีกหลังนึงครับ อ๋อไม่เหมือนกันนะฮะไม่เหมือนกัน หลังนี้จะเล็กกว่า สังเกตที่หน้าต่างอ่ะหลังนี้จะมีสามหน้าต่าง หลังนี้มีหน้าต่างเดียวนะฮะ จั่วด้านหน้าขึ้นเหมือนกันเนาะจั่วด้านหน้าคล้ายๆกันนะฮะ แตกต่างตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นหลัง เอ็ม นะฮะไทย เอ็ม ครับไทยที่เห็นนี่เป็นไทย เอ็ม นะครับ นุ่นไทยเอสฮะเหมือนหลังแรกของอันวีที่จะเข้ามาทำเนาะนะครับ อันนั้นฉาบภายในแล้วนะฮะหลังนี้ก็กำลังเริ่มฉาบภายในอยู่นะช่างกำลังทำงานกันอยู่ ลงรถยางเนาะ นี่ก็เป็นของผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งครับนะฮะ อันนี้ก็มันห้าโมงกว่าแล้วนะคนงานก็เริ่มกลับกันแล้วนะฮะ ก็เลยดูเงียบๆหน่อยนะครับ ก็มาดูติดตามกันครับว่าจะได้สักกี่หลังเนาะ นะฮะ ก็โครงการก็คงเริ่มสร้างก่อนเนาะ มันต้องแบ่งกันนะมันมีตั้งห้าเจ้าฮะ ไม่รู้โครงการสักกี่หลังเนาะนะฮะ ห้าหารจำนวนหลังสมมุติว่ามีห้าสิบหลัง ก็ได้คนละสิบหลังเนาะนะฮะ ที่โล่งๆเป็นพวกป่านั่นนะ ก็ตรงนั้นอีกได้อีกหลายหลังเนาะนะฮะ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับนะฮะวัดงานเสร็จแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาเดินในในตัวบ้านกันฮะมาเดินดู ภายในตัวบ้านกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ เข้ามาส่วนอันดับแรกก็จะเป็นระเบียงหน้านะครับ ระเบียงหน้า ด้านขวามือก็จะเป็นที่จอดรถเนาะโรงจอดรถ ดูกันครบถ้วนนะฮะสำหรับโครงสร้างหลังนี้ นะฮะ มาก็จะเป็นโถงกว้างเลยนะฮะ น่าจะมีทั้ง ระเบียงพักผ่อนส่วน ทำอาหารด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะก็เอาห้องอาหารก็จะแยกต่างหากฮะ ห้องอาหารอยู่ขวามือนู่นนะฮะ นี่เป็นส่วนของห้องอาหารนะครับ ชั้นล่างจะมีห้องน้ำนะห้องน้ำหนึ่งห้องเนาะ แล้วก็ตีสังกะสีปิดนี่ก็เป็นห้องเก็บของเนาะนะฮะ ขึ้นไปชั้นบนกันครับนะฮะ โอ้ ยังไม่ได้ฮะชั้นบน เพิ่ง เทปูน เรียงๆกันขึ้นมานะครับ ขึ้นมาเป็นส่วนของโถงบนนะครับ โถงบนมี ระเบียงนอกด้วยนะฮะ ระเบียงนอกส่วนแยกจากชายคานะครับ จากโถงบนมาจะแยกเป็นห้องนอนหนึ่งครับห้องนอนนี้นะห้องนอนหนึ่งห้องนอนใหญ่เลยนะครับ เข้ามาก็จะมีส่วนของห้องน้ำในห้องนอนหนึ่งนะครับ ตรงส่วนนี้สามารถเดินออกไปข้างนอกได้นะครับ อ่ามองเป็นฝ้าชายคานะฮะส่วนเล็กสุดเนี่ยประมาณสัก สิบกว่าเซนเนาะนะฮะ อันนี้ก็ด้านหน้านะฮะชายคาหน้าก็จะมีฝ้าเนี่ยฮะชายคา กว้างประมาณสักสี่สิบเซนได้นะครับ ลุกมาก็จะเห็นอีกส่วนหนึ่งฮะ นี่แหละจะต้องทำฝ้า เป็นสมาร์ทบอร์ดระบายอากาศนะฮะ ส่วนนี้ก็ยาวไปเลยนะครับ กลับไปดูห้องนอนกันครับนะฮะ มีสองห้องฮะขนาดไล่เลี่ยกันเลยไม่รู้อันไหนสองอันไหนสาม อ่าขอเรียกอันนี้เป็นสองแล้วกันเนาะอ่าห้องนอนสองนะครับ มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ห้องก็พอได้เนาะนะครับ อันนี้ขอเรียกห้องนอนสามครับนะฮะ ไล่เรียกกันเนาะนะฮะขนาดไล่เรียกกัน มีห้องน้ำในตัวเหมือนเดิมครับนะฮะ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ยังเหลืออยู่ในอนาคตนะฮะ มีการตอกเข็มล้างไว้อยู่เนาะ โครงการนี้เคยจะทำทีอาจจะระงับไปเนาะนะฮะ ก็มีฝ้าชายคาฮะแนวยาวเลย ประมาณสักสี่สิบห้าสิบเซนนะฮะไล่มา ครับก็เดินดูครบแล้วเนาะนะฮะ ไทยน่าจะเป็นไทย S นะฮะไทย S เพราะมีช่องหน้าต่างช่องเดียวด้านหน้านะฮะ แล้วก็จะมี M M อีกหน้าต่างก็สามช่องได้นะฮะ อันนี้ก็เล็กนิดนึงนะฮะแต่เล็กก็จัดไว้ใหญ่นะนะฮะ ก็ฝากติดตามกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ นิดวีป แฟมิลี่ ก็ขอลาก่อนครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ